คาวิ่งเลยพี่ สองพันมาแล้วครับ กำลังราคาวิ่งเลยครับ ลุยได้เลยครับ โอ้โหราคากำลังมาพี่ตอนเนี้ยสามพันมาแล้วครับ เขาไปกันแตะหมื่นแล้วพี่ มาดูเลขโอ้โหแล้วองค์นี้ว่านทุ่มๆครับ โอ้โหพี่ดูครับ อุ้ยผมเห็นเขาลงกันว่านแบบนี้คือจบกันแพงนะ พี่ดูว่านก่อนครับเกาะอย่างสวยครับพี่ว่าน คือเนื้อเริ่มแห้งแล้วพี่เนี่ยเห็นไหม ว่านติดแบบสวยเลย สามพันบอครับรายการนี้ครับ เลขหนึ่งเลขเก้าไปทีที่พี่ โอ้โหหกเก้าสองครับ run number หกเก้าสองพี่
มันไม่ขึ้น
run number หกเก้าสองครับ
พี่สมหวัง
run number หกเก้าสองครับสามพันหนึ่งพี่พารานี้เป็นพาราเดิมนะ รายการเท่าไหร่นะครับ เป็นรายการที่สิบแปดครับมหาชนวนพี่บอยครับเป็นมวลสารพระเก่าพระหลักที่พี่บอยหลอมนะพี่มียันหลวงพ่อกั่นวัดพระญาหลักล้านพระลุงหลักล้านปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าหลักล้านปู่เอี่ยมโอ้โหพ่อแดงมีหมดอะทุกเกจิอะพี่เนี่ยที่แลๆนะครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักพันอยู่ในเหรียญนี้เหมือนพี่ได้พุทธคุณหลักล้านนะครับพี่เหมือนของพระองค์ละหลักล้านหลักแสนหลายๆองค์อะพี่เป็นมวลสารชนวนที่หลอมรวมกันนะพี่แล้วแช่น้ำมันเสือนะครับแล้วตอนนี้รายการแช่น้ำมันเสือสายใต้ตามเก็บกันนะพี่อย่างที่อาจารย์ตีบอกเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเสือเป็นพิธีสายเขาอ้อสายโดยตรงเลยสายท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชเลยพี่สายเขาอ้อนะครับที่สืบฐานสืบสืบตำนานสืบสานตำนานกันมาเป็นร้อยปีพี่หลักหลายๆร้อยปีแล้ว สามพันห้าร้อยครับ โอ้โหพิธีชัดเจนครับสี่พันพี่ออโต้ครับตอนนี้พาราวิ่งจริงพี่ผมบอกเลย
พี่เด่นชัยทักมา
พี่เด่นชัยทักได้เลยนะพี่เด่นชัยใครมียอดทักหามินหน่อยนะพี่สี่พันพี่โตโต้ครับ ห้าหกพันก่อนได้เลยพี่ วันวานวานเต็มเต็มแบบนี้ครับ สี่พันพี่ออโต้ครับสามสองหนึ่งศูนย์ครับสี่พันครับ สี่พันบอพี่ออโต้ สี่พันห้ามาแล้วครับ ตอนนี้ใช้น้ำมันพาราวิ่งจริงนะพี่คือได้ทั้งมวลสารหลักล้าน นะครับอยู่ในเหรียญนี้ได้พุทธคุณของพระหลักพระเก่านะครับของเกจิคณาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทยแล้วได้แช่น้ำมันเสือในพิธีด้วยแล้วก็เอาน้ำมันมาใส่อีกพี่นะครับคือแช่ในพิธีหุงน้ำมันเสือด้วยนะเนี่ยพี่เหรียญเนี่ยแช่ไปเลยนะ สี่พันหกร้อยพี่โตโต้ สี่พันหกร้อยพี่โตโต้รายการนี้ห้าพันมาผมโค้งสุดท้ายให้พี่ล่าสุดจบกันเนี่ยเลขสามหลักเนี่ยไปกันยันหมื่นสองแล้วนะพี่ช่องหลักๆในแอปฟ้าเนี่ยพี่ไปกันยันหมื่นสองแล้วนะครับ ต่ำๆผมเจอวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยจบกันเจ็ดพันแล้วครับสี่พันห้า สี่พันหกตอนนี้เบามากห้าพันมาพี่ พาราวิ่งจริงครับรายการเนี้ย เก็บก่อนได้เลยพี่นะครับบางท่านได้กับผมไปสองพันกว่าบาทสามพันเนี่ยพี่ผมบอกเลย โค้งสุดท้ายครับรายการนี้ครับ สัญญาณโค้งสุดท้ายครับ ห้าพันบอพี่โตโต้ครับ ห้าพันสามมาแล้วครับพี่ลุยได้ลุยนะครับต่ำกว่าหมื่นยินดีด้วยครับก่อนที่จะไปหมื่นกว่าทุกเหรียญเนี่ยพี่จะเก็บกันไม่ทันนะฮะเพราะว่ารายการแช่น้ำมันตอนนี้เขาตามเก็บกันนะครับพี่สายเขาอ้อตามเก็บกันนะพี่ผมบอกเลย นะครับห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อยโค้งสุดท้ายครับสัญญาณปิดการประชุมที่คารับไปพี่รายการนี้ปิดการประมงครับ ห้าพันสามครับ ปิดไปแล้วครับ ยินดีด้วยครับพารานี้ครับขออนุญาตเก็บนะพี่ ขายได้มาดูครับห้าพันสี่ ห้าพันห้ามาแล้วครับหกพันมาไหมพี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ พี่โตโต้ หกพันบอ หกพันบอ ไม่ทัน โอ้โหหกพันบอไม่ทันครับ พี่โตโต้ไม่ทันหกพันปิดที่ห้าพันห้า พี่โตโต้ไม่ทัน หกพันไม่ทันนะพี่ ห้าพันห้าหวานจุ่ม capture ได้เลยพี่ อุ้ยผิวสวยด้วยองค์นี้ นวะเนี่ยผมจริงๆผมมี แต่ว่ายังไม่ได้เอามาพี่นะเจออยู่ห้าสิบองค์เลยก็คิดสองจิตสองใจอยู่ห้าสิบองค์พี่คิดดู องค์ละสี่พันห้า ห้าสิบองค์สองแสนกว่าถ้าผมเอามาถ้าไม่มีคนเล่นกับผมหมดทุกองค์นี่ผม แย่เลยนะเดี๋ยวผมลองลุยยกลังให้หมดจนหาไม่ได้แล้วค่อยไปเอาแล้วกันพี่นะ นวะเนี่ย แต่นวะน่าจะเหลือหลังจานอยู่นะ อ่ะลุยครับพี่รายการนี้ครับผมขอเริ่มที่หนึ่งพันเคาะละร้อยนะพี่นะครับ เห็นไหมแกะมือโบราณครับคลาสสิกครับแล้วคือนวะเนี่ยพิเศษตรงที่ว่า พิเศษตรงที่ ผสมชนวนมวลสารพี่บอยด้วยนะลูกค้ารายการเนี้ย ใครยังไม่มีเก็บจัดได้เลยนะ บางทีผมก็จบ สองพันสอง สองพันสาม นะครับ สองพัน บวกลบไปพี่บางทีก็หย่อน สองพัน หน่อย เนี่ยมีใครรับไหมพี่รายการนี้ ถ้าไม่มีประมูลผมขอปิดด่วนเลย สองพัน ผมขอปิดด่วนเลย สองพัน ซีนเดิมๆปล่อยกันอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับนวะผสมชนวนนะครับ เลี่ยมก็สวย หนึ่งพัน พี่อภิชาติใส่ประมูลใช่ไหมพี่ โอ้ยหนึ่งพัน ลุยครับ ลุยได้ลุยครับ หนึ่งพัน บอครับรายการนี้แกะมือโบราณครับพิมพ์เดียวกับเนื้อเงินเมื่อกี้เลยนะครับ นวะพิเศษตรงที่ว่าผสมชนวนมวลสารด้วย หนึ่งพัน ผมว่าเบามาก นี่ผมให้ดูรายการธรรมดานะครับ ช่องอ่ากิจกับอ่าพี่กิจอะนะครับ กิจกับทุ่มแบนไหมกิจอะไรนะ นี่ผมให้ดู จบไปเท่าไหร่ สามพันกว่า ผมบอกเลย นี่ สามพันห้าพี่ นวะธรรมดาเนี่ย สามพันสอง เนี่ย สามพันห้าพี่รายการธรรมดาเหมือนกันพี่ๆน้ำอยู่พันร้อยยุ่งเลยนะ รายการธรรมดาจะไม่มีสติกเกอร์เนี่ยจบไปสามพันหกเนี่ยพี่ เมื่อวันที่วันพฤหัสเองพี่ผ่านมาสามสี่วัน นะครับสามพันกว่าบาทพี่ ไม่มีสติกเกอร์เหมือนกันครับรายการเดียวกัน พันร้อยผมแย่เลยนะ ใส่ภาระให้น้องหน่อยพี่ข้ามสองพัน สองพันห้าได้เลยเขาจบกันตั้งสามพันห้าแล้วล่าสุด นวะแกะมือโบราณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอ้โหพันสองพี่อภิชาติ หนึ่งห้าสามหนึ่งครับ หนึ่งพันสองร้อยพี่อภิชาติพี่พารานี้ไม่ไหวครับ สองพัน พันห้าสองพันมาผมนับให้ครับพี่จริงๆครับ ราคานี้ยับเลยครับเขาประมูลกัน รายการเดียวกันเนี่ยพี่ไม่มีสติกเกอร์เหมือนกันเลขธรรมดาสามหลักสี่หลักเนี่ย จบกันสามพันกว่าแล้วครับ พันสามร้อยพี่พิเชษครับโอ้โหพี่ยาวๆเลยพันสามร้อย รายการสุดท้ายแล้วนะพี่ก่อนแจกนะครับพันสี่ครับ เป็นเรื่องครับ หนึ่งพันสี่ร้อย สามสองหนึ่งศูนย์ครับ พันห้าพี่อภิชาติครับ พี่อภิชาติหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่เขาจบกันสามพันกว่าพี่ ใครได้ไปพี่จะให้ผมส่งรูปไปดูก็ได้เนี่ยพี่เขาจบไปจริงๆนะผมว่าพี่ๆอาจจะอยู่ในไลฟ์ด้วย นะครับช่องกิจ จบไปสามพันห้าสามพันหกสามพันเจ็ดนุ่นพี่ พันห้าร้อยโค้งสุดท้ายครับ ผมก็อยากเอามาเล่นนั้นนะวะแต่ช่องผมพาราเบามาก แล้วล่าสุดนวะที่เคยเอามาเนี่ยสิบเจ็ดองค์ล่าสุดเนี่ยเป็นรายการเพียวหมดเลย ไม่เจอรายการดีๆเลย หนึ่งพันห้าร้อยนวะแกะมือโบราณ โอ้โห เหลือจะเชื่อ สองพันสักหน่อยได้ไหมพี่ เพราะว่าเปิดแรกกันก็สองพันกว่าสามพันแล้วนะพี่ นะครับซีนเดิมๆรายการนี้ ปิดด่วนอยู่สี่พันห้า ห้าพันพี่เช็คพลาในกลุ่มได้เลย นวะเนี่ย พันห้าร้อยปิดการประชุมครับบิดละร้อยนะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยปิดการประชุมไปพี่ไม่ว่ากันพี่แบ่งกันไปองค์สุดท้ายแล้ว เนี่ยสามพันหก รายการเดียวกันเดะ โอ้โห สามพันห้า สามพันสองนี่คือใส่กันอยู่ รายการเดียวกันครับแค่อยู่คนละมือพี่ <laughs> มือผมมันมือเล็กๆพารานี้ไม่ไหวพี่ปิดการประชุมครับพันห้า เก็บกันให้ดีแล้วกันพี่นวะแกะมือเนี่ยราคาวิ่งแน่ หลังจานจบไปสามแสนแปดอะหลังจานพระอาจารย์ดิเลกอะรายการเนี้ย พี่อภิชาติ capture ครับ อ่ะน้องแจกให้เลยพี่รายการสุดท้าย รายการสุดท้ายน้องแจกให้เลย